ลูกอดกินก่อนแล้วจะไปเอาพอเองเนาะไอ้ กบน้อยน้อยๆเอากินไป ถึงเวลาแล้วในบ่าย 2กว่าแล้ว กิน มาเดี๋ยวจะให้ไปวัยรุ่นมันกินอีก เองกินแค่นี้ก่อน ตอนเย็นกินอีก อันไหนไม่กินอันไหนดื้อก็อดเด้อ อดแน่นอนไหนดื้อ ไม่ออกมากินเอา ดูแล้วมันขึ้นเกาะไม้ได้ ขึ้นแยกๆกันว่ารีวิวไงเป็นกองเป็นกองกันล่ะฮะ ที่อยู่เยอะแยะดูดิ พออ่อนน้อยอย่างนั้นแหละ